ครับ พอหรือยังครับ เอาฮะ เอาเลย พร้อมไหมฮะอ่ะมาพักเหนื่อยกันหน่อยนะครับผมพี่ซันนะครับ มาฮะถึงเวลาที่เราต้องสนุกร่วมคู่กันแล้วนะฮะ
เมื่อกี้พอเดี๋ยวอีกสักรอบนะเมื่อกี้แอบเห็นข้างหลังนะครับ เอ่อพอเต้นแล้วปุ๊บหันไป
โอ้โห
ดมยา
เติมเขาเรียกว่าเติม
ผมบอกเลยว่ารุ่นนี้ไม่ต้องดมยาครับเห็นหน้าพวกเราก็ชื่นใจแล้ว อะไรนะครับ
แล้วแล้วเมื่อกี้ด้านหลังดมทำไมพี่
จริงใช่ไหม อะไรนะ
แล้วเมื่อกี้ด้านหลังดมทำไม
เขาซื้อมาก็ต้องใช้ใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
ของซื้อมาแล้วนะครับแต่ช่วงนี้ ก่อนที่เราจะสนุกเพลงเร็วคู่กัน
อ่า
เพลงช้าก่อนขั้นก่อนนะครับให้น้องหายใจก่อนนะฮะ
ครับผม ให้ให้ผมหรือให้แม่แม่
อะไรนะ
ให้แม่ผมเลย
ให้น้องให้แม่เหนื่อยตรงไหนอะ
อ๋อให้ผมใช่ไหมอ๋อแม่แม่ แข็งแรงเหนื่อยเออไม่เหนื่อยสิทนอยู่แล้วใช่ไหมสนุกอยู่แล้วแม่แม่เนี่ยทนสนุกอยู่แล้ว
อะไรนะ รุ่นนี้ไม่มีทนมาแต่ความสุขเขาเอาความสุขกลับบ้าน
นี่ นี่
นะครับนะครับอะไรนะ แหม น่ารักแม่คิดมากนะเราอะ แหมแหมอยากเป็นซานตาคลอส มาครับเพลงช้าก่อนเลยฮะ เจ็บแล้วเนาะนะครับ ร้องได้หรือเปล่าจ๊ะ ร้องไม่ได้ โบกมือให้เราเห็นก็พอครับ ว่าง่าย โอ้โห
กาเจ็บละนอก็มีละนอน้ำตา เมื่อเธอบอกว่าจะแซงเข้ามาวุ่นวาย แฟนเก่าก็คือแฟนเก่าหักแท้มันกินบ่ได้
สุดยอด
เจ็บจนน้ำตาไหล เมื่อได้ฟังคำบอกลา
กา พวงละนอ คือซึบละนอ เมื่อเจ้า ลา เคยเป็นเทวดาต้องกลายเป็นหมาเมื่อเจ้า มา เขาเลิกกันแล้วเข้าใจบอกสมองอย่าคิดล่วงเกินเชิญออกจากชีวิตเขาไป สักที มา
มีแค่ใจ จะเอาอะไรสู้เขา เงา หัวเรายังมองไม่เจอ คนทั้งคนทิ้งกันลงคอเลยเหรอ เธอจ้า อย่าเพิ่งทิ้งกัน
ว่าไง กอดขาไว้เจ้าก็ไปคือเก่าห้องให้คุกเขาเจ้าก็บ่สนใจ สิกราบขอร้องซ้ำใดเจ้าก็ไปคือ เก่า คนถูกทิ้งมันมา เจ้าของคนที่ทิ้งมันมาเดือนเก้า ก็เจ็บมันน้อง เมื่อเขาบ่เอา เรามีแค่ตัวเปล่า อย่าไปสู่เขาให้เสียเวลา เดโด เดโด ดา เดโด เดโด ดีดาโดโด ดีโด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  ดีดาโด ดีดาโด มันไงจ๊ะ มีแค่ใจ จะเอาอะไรสู้เขา เงา เรายังมองไม่ เจอ คนทั้งคน ทิ้งกันลงคอเลยเหรอ เธอเธอเธออย่าเพิ่งทิ้ง กัน ลีโอว่าไป
กอดขาไว้เจ้าก็ไปคือเก่าทั้งให้คุกเขาเจ้าก็บ่สนใจ สิกราบขอร้องสำได้เจ้าก็ไปคือเก่า คนถูกทิ้งมันมา เจ้าของคนที่ทิ้งมันมาเดือดเก้า ก็เจ็บละเนาะ เมื่อเขาเมา
เรามีแค่ตัวเปล่า อย่าไปสู่เขาให้เสียเวลา ฮะ โอ้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอาละเอาละนะครับช่วงนี้ สนุกกันเหมือนเดิมเลยครับช่วงนี้นะฮะเพราะว่าเพลงช้าเราขั้นแค่ทุกคนได้พักนะครับแต่ช่วงนี้ด้านหลังด้านหน้าเตรียมขยับไปกับเราสองคนพร้อมๆกันเลยได้เลยครับเพลงเร็วแบบต่อเนื่องเลยจ้ะ
อ่า ใช่ครับ
ไปคว้าชัยชนะ
อืม
อ่า
คือตอนแรกพี่บอกว่าผมจะได้บินใช่ไหม
อ่า
สรุปเราได้บินทั้งคู่เลยบินทั้งคู่เลย
บินทั้งคู่ ตอนนี้บินกลับนะครับ
บินใช่บินกลับถูกนะ
บินกลับด้วย ฮะ
บินบินบินนะ
สนุกไหมครับ ยังไหวไหมจ๊ะ พอไหวแล้วจัดต่อเลยจ้า
โยกนะครับทุกคนโยกฮะ
มามา โอ้โห
แฟนน้องใครมอเตอร์ไซค์ทำหล่นหน้ามนสวยสะดุดตา ป่านชะนี้ก็ไม่มีใครมา ตามหาเธอเลยสักคน
แฟนของใครมอเตอร์ไซค์ทำรัว ผมพวงผิวบางขาวโคน เจ็บตรงไหนปวดตรงไหนมากล้นหน้ามนพี่จะฝนยาทา
โอ้ยชมงามถ้าใครไม่ตามก็โง่เป็นบ้า แม้ว่าใครไม่ปรารถนา ว่า
น้องมาเฉยชื่อ แฟนของใครมอเตอร์ไซค์สั้น ข้ามวันน้ำท่วมเอาคืน หากวันนี้ถ้าไม่มีโจทยื่นข้ามคืนและผมจะตี ขับมอเตอร์ไซค์ด้วยกันหน่อยจ้า ปะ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  น่ารักสุดจับจับจับ โอ้ยท้องงามถ้าใครไม่ตามก็โง่เป็นบ้า แม้ว่าใครไม่ปรารถนา จะรีบคว้าน้องมาเฉยชื่อ
แฟนของใครมอเตอร์ไซค์
เชิญเชิญเชิญ
ข้ามวันข้ามทวงเอาคืนหากวันนี้ถ้าไม่มีโจทยื่น
ยังไงจ๊ะ
ข้ามคืนและผมจะตี จะบี
ไอ้ตะเบียไปเลย เชิญ
ขอบคุณครับ
มาเลยจ้า
ทะเบียนแม่ก็ไปไหนกันไม่รอดอยู่แล้ว
อ่า ขอบคุณวันนี้ขอบคุณทางเจ้าภาพขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็บ้านน้องลีโอแล้วก็ทุกๆท่านนะครับผมนะฮะแต่วันนี้สองเราก่อนจะไป
ใช่
อวยพร
อวยพรใช่ฮะ
แต่อวยพรเป็นเสียงเพลงดีกว่าเนาะ
ใช่ฮะอยากได้เป็นเสียงเพลงไหมทุกคน
นะครับ
อยากได้
อะไรนะ
แบบลิเก
จะอวยพรเป็นเสียงเพลงจะเอาลิเก ลุงนี้เตรียมชุดลิเกมาแล้วสองชุดแล้วเล่นให้เขาดู ขอให้รวยครับผม ช่วยกันร้องหน่อยนะจ๊ะเผื่อนักร้องลืมเนื้อ จริงอ่ะ ขอให้รวยทุกคนนะครับขอบคุณที่มาวันนี้ ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย ปีหน้าปีใหม่ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆร่ำรวย
งานบุญไม่มีใดให้ มีแต่พรให้ซื้อ
สวยจริง
ใครเมียลูกหญิงลูกชายให้ว่านอนซ้อนง่ายด้วยเงินทองให้เต็มห้องเต็มหอ ถ้าไม่พอขอให้ท่านถูกหวยทุกท่านจงมีราศีผ่องใส ให้ทุกจงโยกให้โศกจงไกล อยู่ที่ไหนขอให้บุญช่วยขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้
วันนี้วันนี้
ดี
โชคดีก็สุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีก็สุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย ขอให้รวยนะจ๊ะ
ปีใหม่นี้ขอให้ถูกหวยกันทุกคนเลยนะจ๊ะ
ชาวนาขอให้รวยใหญ่อ่ะชาวไร่ก็ให้รวยด้วย ห่วงภัยได้แผ่วผ่านให้พ้นผ่านด้วยแรงบุญช่วยงานหลวงให้เพิ่มคันไม่ขาด งานราชก็ให้ไปได้สวยมาช่วยงานบุญกันเยอะไม่เบาขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเราและอย่าลืมต้องใส่ตังก็มาด้วย
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้
ให้โชคดีโชคดีจนสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้
ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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 
ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้
ก็ขอ
ให้โชคดีโชคดี
สุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย
รวยขอให้รวย
ขอให้รวย
ขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้พร้อมกันนะ
ร้องดังๆขอให้รวย
ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีขอให้รวยขอให้รวย
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
บ นะครับ
ลีโอรวยรวยลูก
อ่า
อ่า
ได้บ้านได้รถเร็วๆนะคะ
รวยทุกท่านเลยนะฮะ
รวยทุกท่านเลย
น้องลีโอขอบคุณครับ
ครับ
กราบขอบพระคุณแม่ๆหน่อยแล้วก็พูดความรู้สึกที่มาถึงนครศรีธรรมราชเลย
โอ้ยก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะครับผมทุกท่านที่อยู่งานนี้นะครับบ้านน้องลีโอนะครับผม เอฟ ซี น้องลีโอทุกๆคนนะครับผมที่มาให้กำลังใจกันในวันนี้นะครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ขอบคุณเจ้าภาพมากๆนะที่ที่ทำให้แบบตัวผมเองเนี่ยนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ตัวผมเองได้ลงมาภาคใต้
ครับ
นะแล้วแม่ ผมผมขอกลับบ้านสักอันนะ
ขอแม่จุลีเลยครับแม่จุลีมี
อ่
ขอบคุณครั
เยอะ
านี่วัน
บอุ้ยขอบคุณครับ
วันนี้ชื่นใจนะชื่นใจแทนน้องชายแล้วก็ดีใจกันทุกคนโอ้ยมีของผมด้วย โอ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อันนี้เสื้อขอบคุณครับ
ขอบคุณ
น่ารักมากขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
นี่นะ
ขอบคุณครับอ่าแม่ ไม่ใช่นะฮะ
นี่
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
วันนี้เรามาใต้เนี่ยเราได้ของฝากกลับไปเยอะมากนะพี่ใช่
กลับไปเยอะมาก มาครับถ่ายรูปให้หน่อยครับมาเลยฮะ ครับหนึ่งสองสาม
ยายใส่ด้วยยายเข้าเลยยายเข้าเลยค่ะ
มาเลยครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอให้รวยสำเร็จทุกๆการงานนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ
มาเลยครับ
มานะฮะ กล้องไหนเอ่ย
ปรบมือให้กับงานวันนี้หน่อยได้ไหมครับถ้าไม่มีงานวันนี้ไม่มีซันกับน้องลีโอนะครับ
โอเค หนูมาถ่ายกับคุณยายหน่อยนะลูก โอครับโอมาถ่ายกับคุณยายหน่อยลูก
ทีมนำของเราแม่ครูเล็กใช่ไหมฮะ
ใช่
แม่ครูเล็กนะครับแล้วก็
น้องซันครับน้องซันมาถ่ายกับคุณยายหน่อยลูก
ทุกๆท่านเลยนะครับ
ครับ
ถ่ายกับคุณยายหน่อยลูก
ได้เลยครับตอนนี้สามารถถ่ายรูปร่วมกันได้นะครับเพราะตอนนี้คอนเสิร์ตเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอบคุณทุกคนจากใจนะครับขอบคุณครับ
ครับ
พรุ่งนี้บ้านน้องลีโออย่าลืมนะครับลพบุรีนะครับ
อ่าอันไหนในในนี้มีใครตามไปที่ลพบุรีบ้างครับยกมือหน่อยฮะโอ้ยน่ารักมากๆ
ขอบคุณมากครับ
ยกเท้าคุณยายยกเท้าแล้วไปถ่ายนะคะ
คุณยายได้ไหมครับ
คุณยายได้ได้ไหมฮะ อ่ามามามา ตรงไหนเลยตรงนี้นะ
โบโบต่อ
เดี๋ยวก่อนก็ได้แม่แป๊บนึงแป๊บนึงแม่แม่แม่เดี๋ยวก่อนก็ได้ให้เขาถ่ายรูปมันก่อนเดี๋ยวก่อนก็ได้